สำหรับเกม Solo and Roll ก็เล่นง่ายมาก เพียงแค่ผู้เล่นเขียน Character Sheet เริ่มต้นตามนี้เลยจ้า ใครยังไม่มีไปโหลดได้ที่ Description เลยนะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็พร้อมเล่นแล้ว ให้ผู้เล่นดูคลิปนี้ไปเรื่อย เลือกเส้นทางที่เป็นตัวของคุณเอง ห้ามกลับทางเก่ายกเว้นเกมจะระบุนะ ถ้าเจอศัตรูก็ให้ปราบมันซะ โดยการทอยลูกเต๋าเนี่ยแหละ ผลัดกันระหว่างคุณกับศัตรู จนศัตรูพ่ายแพ้ แต่ถ้าผู้เล่นแพ้เองต้องเริ่มเล่นใหม่สถานเดียว จบแล้วจ้าคลิปสอน ใครยังไม่เข้าใจอ่านตรงนี้เลย
สถานที่ที่คุณอยู่ในตอนนี้คือ นรกที่หนึ่งเช่นเดิม แต่บรรยากาศดูร้อนแรงกว่าเดิม เนื่องจากออกห่างจากเขตคุ้มครองของเฮดิส ไฟบอสได้กล่าวอำลาคุณพร้อมเข้าประตูวาร์ปและหายไป ทันใดนั้นแมงป่องตัวหนึ่งได้พุ่งเข้ามาโจมตีใส่คุณในทันที คุณได้เดินทางต่อมาจนพบกับแม่น้ำสายหนึ่ง คุณจะทำอย่างไร คุณเดินมาจนสุดทางของแม่น้ำ สิ่งที่คุณพบคือ ครึ่งคนครึ่งแพะที่กำลังไล่ล่าฆ่าผู้คนที่เดินทางมายังที่แห่งนี้ มันได้จ้องมาที่คุณ และกระโจนเข้ามาหาคุณ คุณได้ก้มลงไปมองใต้แม่น้ำ สิ่งที่คุณพบก็คือ คุณได้เดินทางข้ามแม่น้ำมา สิ่งที่คุณพบคือวิญญาณเด็กสาวคนหนึ่ง คุณออกเดินทางต่อและพบกับต้นไม้หนึ่งต้น สภาพของมันนั้นแห้งเหี่ยว แต่มันได้ออกผลมาหนึ่งลูก คุณได้กินมันและได้รับแม็ก เอช พี บวกห้า คุณออกเดินสำรวจต่อไปในดินแดนอันรกร้างแห่งนี้ เสียงธนูลูกหนึ่งปักเข้ามาที่แขนของคุณ ทอยลูกเต๋าหกลูกและลด เอช พี ตัวเองตามแต้มที่ได้รับ จากนั้นเข้าการต่อสู้ ในขณะที่คุณเดินทางสำรวจอยู่นั้น ได้มีสิ่งมีชีวิตบางอย่างก้าวเดิน การเดินของสิ่งมีชีวิตนั้นทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือนไปทั้งหมด แรงสั่นนั้นทำให้คุณก้าวพลาด และร่วงหล่นลงจากที่ที่คุณยืนอยู่ ทอยลูกเต๋าตามค่าสปีด คุณได้ลุกขึ้นมาและตรวจสอบร่างกายของตนเอง คุณสังเกตได้ว่าสิ่งที่คุณได้จับไว้ตอนที่คุณยังร่วงอยู่ในมือของคุณ คุณจึงได้ตรวจสอบมัน คุณตั้งสติได้และเดินตามทางต่อไปทว่าได้มี monster ตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาโจมตีใส่คุณ หอกเล่มหนึ่งแทงเข้าที่หัวของ monster ตัวนั้น เจ้าของหอกนั่นคือชายรูปร่างกำยำในชุดรบชาวสปาร์ตา เขาได้มองมาที่คุณและเดินจากไป คุณได้รับพลังใจบวกสอง คุณออกเดินทางต่อมา ระหว่างทางได้มีชายคนหนึ่งควบม้ามาทางคุณ
เจ้า เจ้าเห็นนักรบสวมชุดเกราะสปาร์ตาแถวนี้ไหม
ชายคนนั้นกล่าวถามคุณ
เจ้านั่นมันทำให้พ่อข้าต้องตาย
เขารีบพูดกระตุ้นให้คุณรีบตอบ
หรือว่าเจ้าจะเป็นพวกเดียวกับมัน
เขาได้เข้ามาโจมตีใส่คุณ เสียงตึงตังของพสุธาดังกึกก้อง เบื้องหน้าของคุณคือเงาคนขนาดยักษ์ที่กำลังทำการตีลาวาอยู่ในนรก
ใครอยากให้ข้าสร้างอะไรบอกมาได้เลย ค่าใช้จ่ายของข้านั้น รับเป็นวิญญาณที่ถูกจองจำเท่านั้น
ชายคนนั้นกล่าว คุณได้เดินทางต่อและพบกับคฤหาสน์หลังหนึ่ง คุณได้เดินเข้าไปและพบกับทางแยกจงเลือกทิศทางที่จะไป คุณได้เดินขึ้นจนสุดทางและเข้าไปยังประตูที่อยู่ด้านหน้า สิ่งที่คุณพบคือชุดเกราะอัศวินที่มีก้อนเนื้ออะไรบางอย่างอยู่ด้านใน และแมลงวันขนาดใหญ่ที่เกาะอยู่ที่แขนขวาของชุดเกราะ สิ่งนั้นได้กรีดร้อง ทันใดนั้นเองที่ชุดเกราะอัศวินก็พุ่งเข้ามาโจมตีใส่คุณ เมื่อคุณเดินขึ้นมาจากทางนี้ได้มีรากไม้ขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาจากพื้นและรัดคุณไว้พร้อมฟาดคุณลงกับพื้นอย่างรุนแรง คุณเสีย เอช พี แปด ถอยลูกเต๋าหนึ่งลูกบวกสปีด เมื่อคุณก้าวเข้ามาในห้อง ได้มีเสียงดนตรีอันไพเราะดังขึ้น คุณเดินตามเสียงนั้นไป และสิ่งที่คุณได้พบ คือรูปปั้นหญิงสาวคนหนึ่ง ในมือของเธอมีพิณสีแดง คุณรู้สึกสนใจในพิณนั้น เมื่อคุณเข้าใกล้รูปปั้นนั้น หญิงสาวคนนั้นก็ขยับตัวแล้วเข้าโจมตีคุณ เมื่อคุณก้าวเข้ามาในห้องนี้ สิ่งที่คุณพบนั้นคือบ่อน้ำที่เต็มไปด้วยเลือด และรากไม้ที่เต็มไปด้วยหนาม รากไม้นั้นสัมผัสได้ถึงการมาถึงของคุณ มันได้พันขาคุณและบีบรัดจงทอยเต๋าสามลูกบวกค่าลัก คุณได้พบเข้ากับรังของปรสิตสีแดง ทอยลูกเต๋าตามค่า Attack คุณเดินหลบเลี่ยงรากไม้มาได้ แต่สิ่งที่รอคุณอยู่คือแมวปีศาจตนหนึ่ง คุณเดินทางต่อมาจนพบห้องโถงแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีแท่นพิธีกรรมอยู่กลางห้อง ตรงนั้นมีอัญมณีสีแดงอยู่ คุณเดินทางต่อมาจนได้พบกับหญิงสาวนางหนึ่ง เธอจ้องมาที่คุณด้วยสายตาเย็นชา ทว่าทันใดนั้นเองที่แผ่นหลังของเธอก็ได้มีรากไม้ชอนไชออกจากตัวของเธอและพุ่งเข้าหาคุณ คุณได้ออกมาที่ด้านหลังของคฤหาสน์ คุณรู้สึกดีใจที่เอาชีวิตรอดออกมาจากคฤหาสน์สุดประหลาดนั้นได้ คุณได้รับพลังใจบวกสอง แต่เบื้องหน้าที่คุณพบณตอนนี้คือ วิหารขนาดใหญ่ คุณได้เดินเข้ามาใกล้บริเวณวิหาร ทันใดนั้นค้างคาวที่บินรอบวิหารได้รวมตัวกันก่อร่างเป็นปีศาจค้างคาวขนาดใหญ่
เอาวิญญาณที่ถูกจองจำสองชิ้นมาให้ข้า แล้วข้าจะปล่อยเจ้าไป พร้อมเพิ่มให้พีให้จนเต็ม หากไม่จงมาประมือกับข้าซะ
ปีศาจตัวนั้นกล่าว คุณได้เดินทางต่อและพบกับศิลาจารึกบางอย่าง ในนั้นมีข้อความสลักไว้ เมื่อเทพเก่าเป็นอิสระจากพื้นดินด้วยความมืด และร่วมมือกับผู้ที่ถูกกดขี่ เมื่อนั้นท้องฟ้าจะถูกทำลาย เหลือเพียงบุคคลที่ผ่านการทดสอบ เขาหรือเธอจะกำหนดชะตา ด้วยความช่วยเหลือจากเงาและก้อนน้ำ เพื่อยุติหรือสร้างสิ่งที่ดีกว่า คุณได้ก้าวเข้ามาในวิหารทันใดนั้นวิหารได้ถล่มและเกิดกองไฟขนาดใหญ่นำวิญญาณที่ถูกจองจำมาสังเวยในไฟ เพื่อปลดปล่อยพวกเขาเสีย ผู้มีเมตตาจะได้รับรางวัล เปลวไฟนั้นได้พูดกับคุณคุณได้ก้าวออกมาจากวิหารทันใดนั้นได้มีบางอย่างวิ่งตรงมาทางคุณลักษณะของสิ่งนั้นมีรูปร่างเหมือนกับมิโนทอร์
ในที่สุดก็มาถึงสักที อ้อ ซื้อให้เสร็จซะ ข้าต้องรีเซ็ตระบบใหม่เพื่อทำการทดสอบกลุ่มสองต่อ
โฟบอสพูดด้วยท่าทางที่รำคาญ